เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับหนังเรื่องขุนแหย ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับ เป็นการทำงานอันยากลำบากของน้องถุงแป้ง
วันนี้ก็เป็นซีนแรกของวันเลยนะคะ ซึ่งเป็นซีนที่หนูต้องกระโดดแทมโบลีนค่ะ คือความรู้สึกตอนนี้คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าจากที่ไปซ้อมมาเนี่ย ตอนนั้นซ้อมแล้วก็ทำได้ แต่ว่าวันนี้ก็ต้องทำได้เหมือนกัน ใช่ เพราะว่าเรามีใจที่สู้มาก <laughs> เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ก็วันนี้นางต้องทั้งกระโดด ปีนป่าย ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง โดยนางเนี่ยเล่นเองเกือบทั้งหมดและอีกอย่างที่ต้องชมเชยเลยครับ ก็คือทีมแต่งหน้าเอฟเฟกต์แต่งโคตรเหมือนจนนางเอกถุงแป้งของเราเนี่ยกลัวขึ้นมาจริงๆเลยล่ะครับ
หนูก็กลัว น่ากลัวจริงๆนะหนูแบบอธิบายไม่ถูก
ก็เอาเป็นว่าใครเนี่ยที่อยากจะรู้ว่าแต่ละฉากครับน้องถุงแป้งเราเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก็ไปติดตามได้ในหนังเรื่องขุนแหย
ไอ้สัตว์ไอ้แย่มึงอย่าให้กูเจอนะไอ้งามไส้ไอ้บันไลลวกไอ้เหี้ย